นั่งอยู่ห่มต้นข้อคือเก่าพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเลยเนาะ กะทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ที่หักแพงทางส่องสบุนบรรณาเนาะโดย <laughs> คอตกเหรอ พอในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลยทางสบุนกะ อยู่ ห่มต้นข้อเฮือนของน้องสายฟ้าบุญทวีเนาะมาเบิ่งทางพ่อสร้างเรา กำลังตีปงเป่งปงเป่งเพื่อนพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นโครงหลังคา ไอ้ห้องน้ำเนาะหรือว่ามุงหลังคาห้องน้ำ นะกับทักทายสบายดีมื้อนี้ก็ ทางเฮาก็อยู่คือเก่าคือเดิม พอดีให้ทางเมียพ่อสร้างได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อสร้างก่อนแต่ว่าสิเราว่าจากเมื่อนำ ในช่วงพุ่นแหละบ่ายๆเนาะช่วงสิหน่อยทางสบุญก็สิได้ ส่วนเอาเมื่ออันนี้อยู่ยืนไม้ยืนตอกแต่ว่าเก็บไม้เก็บตอกซอยลูกซอยผัวแล้วก่อน กินข้าวกินน้ำแล้วก็จังว่ากันให้พี่น้องเลย นี่ก็ ทำมานี่ก็ใครแน่เนาะแล้วว่าได้ยืนนู่นยืนนี่ให้ผัวให้ยัง ก็โอเคอยู่ให้พี่น้องเลยมีกลัวเราเฮ็ดก็คือว่าได้ทั้งน้องบุญทวีก็บางทีก็ ไปเฮือนหมู่ มีแต่สายฟ้าเนาะสายฟ้ากับสิจับไม้จับตอกยืนให้ก็บ่ได้เพราะว่ายังน้อยอยู่ โดย FC ปัญหามาเป็นหยังพอสร้างคือหาลูกมือมาลูกมือที่เราเคยเฮ็ดนำหันทางสร้างตุกกัดบ่ว่าง ไปรับงานอยู่อีกบ้านหนึงรับงานทางพุ่นน่ะก็ป้าบ่ได้เนาะ ทางพี่ก็เร่งงานแน่ทางพี่ก็ว่าอยากให้ทางพ่อเรามาเฮ็ดโดดพอแล้วก็ได้ป้าทางพุ่น ให้ทางสร้างตุกเฮ็ดหน่อยพี่น้องเอ้ยก็ได้ลงมาเฮ็ดอยู่พี่แล้วก็เนาะ มาตอนทางแรกก็เอาลูกมือมานำอยู่คนหนึงทางเบาเดือนนั่นแหละเอามาคนหนึงมาแล้วก็ คือว่าอะไรเฮ็ดบ่ได้ก็ได้ขอเมื่อแล้วก็ได้ให้เมื่อเนาะให้เมื่อ ก็เฮ็ดบางทีทางในทีมงาน YouTube แหละมาถ่ายมาหยังก็ ซอยแน่ยืนนู่นยืนนี่ให้หรือว่าจับบายนำมาแหละให้พี่น้องเอ้ย โดยแล้วก็เลยมื้อนี้ก็ให้เมียอยู่นำ ก่อนโอ้ ใกล้สิแล้วแล้วเฮ็ดห้องน้ำก่อนเนาะพอดีแหละเรามุ่งในห้องน้ำแล้วก็สิ เมียเราเงินอะไรยังให้แล้วก็คือสิบ่มีหยังหลายคันน่ะมีงานต่อเติมเฮ็ดเรือนเฮ็ดซ่านก็ จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ FC เพิ่นก็เว้าอยู่ให้พี่น้องเอ้ย FC เพิ่นก็บอกว่าขอทางผู้ใหญ่ทางสบุญซอยทางน้องบุญทวีกับน้องสายฟ้าเฮือนซ่านให้แล้วในเด้อพอมีเฮือนซ่านให้ทางน้องเพิ่นนอนเนาะ โดยแต่ว่าทางเฮากะคือว่าวันใดขึ้นกับผู้รักผู้ใหญ่ให้พี่น้องเอ้ยทางสิว่า เฮาซอยก็เป็นมันบ่ได้เนาะเพราะว่ามันบ่แม่นเงินในกระเป๋าของเฮาขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นถ้าเพิ่นอยากซอยทั้งน้องๆบ่หรือว่าจังใดก็ ทางเฮาก็ หน้าที่เป็นสะพานบุญเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นท่านใดที่อยากจะซอยทางเฮาผ่านมาทางเฮาก็ทางเฮาก็หน้าที่เฮาก็ยินดีเด้อป้าดงเอ้ยเนาะ แต่ว่าตอนนี้หันบ่มีเนาะบ่มีทางสบุญเกี่ยวกับเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานของน้องบุญทวีก็ ทางเฮาก็สุดที่ว่าอยากมาซอยเพิ่นอยากเฮ็ดอยากเป็นสะพานบุญให้ทางน้องๆเพิ่นแหละแต่ว่าจังใดมันก็บ่แม่นเงินคำเฮา ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นอยากสุดซอยเข้ามาก็เฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ โดย แต่ก็เกิดทาง FC เพิ่นไหนก็อีโตนสงสารน้องสายฟ้าเนาะ คำผ้า มีแม่ก็คือซำบ่ได้มีเพิ่นไปน้องว่าเพราะว่าแม่เพิ่นก็คือฮู้หั้นแหละเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานป้าให้ทางน้องๆเพิ่นอยู่สองคน ก็คือ FC คือฮู้ๆอันนั้นเนาะเฮาก็เว้าหลายก็บ่ได้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือฮู้นำกัน ไปตอนนี้ก็ทางเฮาก็จะได้ไปเบิ่งนำกัน ทางอยู่นี่แหละเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยู่ห่มต้นข้อ มาเป็นกำลังใจเบิ่งนำ ทางพุ่นกันนะ นอน กินยาแก้ปวดหัวนั่นนะ กินยาแก้ปวดหัวแล้วก็ขอพักผ่อนก่อน พังนะ อากาศเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนอากาศเย็นกินยาแก้บกแก้บัดไปน้ำชุมือไปพี่น้องเอ้ย ตัวส่วนสมุนก็ยังกินยาเนาะ กินยา เสียงก็ยังแหบๆอยู่ เนาะตอนนี้ทางเฮากะ จังหวัดเนาะ มาแบบนี้ โอ้ สิได้เอาได้มาบัดนี้ ไปเข่งแค่ทรายแล้วบ่ได้เทื่อแรกแค่หอยซ่าในผัวเรานี่ ยืดไม้ให้ พอสร้างเยอะแล้ว ยัง สบายดีเด้อ กินนี่คือเห็นปีนนักฆ่าพวก กินนี่คือเห็นปีนนักฆ่าอยู่กินนี่
โอ้ยขึ้นไปจับไม้อันนี้ช่วยเพิ่น
เออ ใกล้สิแล้วเลยเนาะ
ขึ้นไปแล้วก็โอ้ย ญาติโอ้ยง่ายให้ก็ได้ขาสั้นครับ
เสร็จแล้วคุณว่ากินข้าว
จักโมงเลยใส่แผ่นนี้ก่อน
เอาไว้ดีเยอะเลยเนาะ
ไปตีเจ้าละบอกว่าฟังอ่ะบอกว่าฟังตีเจ้าเองกันละ
เอาไว้ตีเจ้าของเอง
<laughs> ไม่ใส่ฟ้า โอแสนมาคนเดียวเปล่ามานี่
โอ้ยมาผู้เดียว
มาคนเดียวเลย สายเดียว นะ การได้ขึ้นมานี่อีกหน่อยก็แล้วได้ยังเดือดช่องแพทย์มาพอสั่ง โอ้พอดีนะเนาะพอดีกินข้าวเลย
ใช้มันคิวจัดมา มาผู้เดียว
แล้วเด็กกลัวแล้วผมมาได้แปดเบอร์เลยแถบนี้ ไม่ตอกตอกตาก้อนบอกก้อนบอกเราเก็บ ครับสำหรับบ่เมื่อวันนี้ยังคักได้นี่ บ่เมื่อว่าวันนี้
ผู้ช่วยเนาะผู้ช่วยสร้าง
ฮะ เมื่อหรือบ่เมื่อ
<laughs>
เมื่อ <laughs> เมื่อ
เมื่อโอ้มา
สายผ้าวันนี้แล้วเจ้านะจะถามสายผ้าพี่ได้ดิ สายผ้า ฮะ มา แม่น <coughs> แม่ชุกเราสิเมื่อใช่เมื่อว่าวันนี้
เมื่อ
ฮะ
ให้เมื่อให้เมื่อแต่มาสร้าง
หวยเมื่อแต่ภาษา เป็นยังหวยเมื่อภาษามายืนท่วมเพียง
เฮ้ย
หืม
เฮ้ย
เป็นยังหูดังนะ บ่
โอ้
นี่นะ
เลย
มันก็เป็นแผล
โอ้
แม่น
เลย
เฮวผู้ข่าวอยู่ได
ฮะ
ก็ว่าจุดขี้เหงื่อบ่เปิดกับฝาบ่ แม่น ไฟไหม้ผมบ่คืนนี่
นั่นแม่ที่ดู
ป้า <laughs> ยังมีหอยอยู่บ่เบิ่งก็มองดูค่ะ ตัวเห็นอะไรจังไฟไหม้ผมนะ ว้าว
โอ้
เอาว้าวอะไรฮู้ก็ว้าวแล้วสิว่าโอ้ฮู้ว่าตัวฮู้ได้
สองมือถือว่าเปิดใช้งานเนาะ
มันลดลงอันนี้
แต่ว่าแม่ชุกนั้นได้สิเมื่อแต่ว่าพอสร้างน่ะบ่ได้เมื่อ แต่บืนเสียวแล้วมา ซอยเวียกผัวแล้วให้เราเมื่อเจ็บเจาะบ่ จ้ะ เรามีหมากนั่นแหละ หมักถั่วนั่นนะหมักถั่วเขียวนะให้เราปิดมาต้มมื้อ
งูอยากมันแค่
แค่ ก็ จะกินข้าวนะ ไม่
นะ
จะกินข้าวอะไร
ให้ตุ๊กแกมาไหม
แกงอะไรมันบ่มีเครื่องยาดอกยานั่งกับบ่มี
นี่เสื้อมันแก้ว
ฮะ
มีเสื้อมันแก้ว
ข่อยบ่เคยแกงให้เครื่องมันแก้วจักเทื่อ
มันเป็นใบมันแก้ว
บ่เอามาแกงตำอันแผ่นยานางนี่
เลย
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
เออ เออ โอ้ยแกงอย่างนี้มันก็บ่ทันแล้วแต่แกงตอนนี้
ฮะ
พอสร้างช่วงมากินข้าวอะไร จำแจ่วแล้วได
น้ำใหม่ก็ต้มจืดแหละ ใช่ไหม
ให้ไม่สุก
บ่ พอเซนก็ได้
ชวนเราไปลองเบิ่งว่าสิแกงอยู่บ่
ไม่สุก แกงมาใหม่เนี่ย
แต่มัน
มียานาง
พอเรามียานางเอาไว้เมื่อคืนมันแก้วเขาบ่เคยแกงมันแก้วอ่ะ
เอาบริแล้วยังเอามาแกง
ไปบวกมาดิ
ใบบวกมันบ่เคยได้แต่ถ้าว่าใบพริกนะใบพริกน่ะเคย
มึงบวบไว้มึงบวบบริแล้วยังเคี้ยวเมือกจะตำ
บ่
เลย
เออ เอาพังเบิ่งจักมื้อก่อนนะพ่อย่าบ่เมื่อได้จังชวนแม่ชุกมาได้เอาชื่อเครื่องแกงมาแกงเลย นี่มันเครื่องบ่ครบเนาะ อิหยังก็บ่มี
แกงเอง
แกงอะไรมันบ่มีอิหยังยานางก็บ่มี
มีอยู่ผักคะ
มันบ่แซ่บ จ้ำแจ่วแล้วได้ทำไป นี่บ่งถั่ว นี่บ่งถั่วมาเนี่ย
บ่มีมีแต่ว่าแต่งน้อยเดียว
เฮ้ย ทำเองถั่วตำถั่ว โชว์สีมือ เดี๋ยวพักเบิ่งพ่อย่าบ่เมื่อนั่นจากมือชวนมีชุกมา เอาหน่อไม้มาแกง เนาะไปชื่อหน่อไม้อยู่บ้านเราทางแวะบ้านเราหน่อไม้หลายเดี๋ยวซื้อเครื่องแกงมาเลยมาแกงชุมนุมกันสรองห้องน้ำแล้วเนาะ
ลองหมูกระทะ
ใครสิเดีย
บอลี่
ฮะ
บอลี่ บอนิ้ว
ครับ โอ้หายบอดี้กับบอดี้บอดี้เรียกโอเคหายชาบุญเรียกว่าพี่เงิน
บอลี่นะบอลี่บอนะบอนับประทานลินับประทานนิ้ว นับประทานนะ
แม่ชุกแล้วว่าเมื่อแล้วเรามานอนน้ำผัวก็ไปเป็นก้างเขากันของคอละ ไปขัดจังหวะเราอยู่
บ่นอนอยู่นะ
แม่น
เรานอนอยู่ไหน
เรานอนอยู่ในมาสองคนแล้วนะ
ด้วย เรานอนอยู่เต็นท์สองคนนะ
เต็นบ่ได้ตีงเมื่อคืนนี่
โอ้โห
<laughs> ว่าเต็นน่ะบ่ได้ตีงยังบ่เมื่อคืนนี่นะ
โอ้โหนอนรับก่อน
เออใครอยู่ซะเอานอนนับก่อน เคยอยู่แล้วพอยาวแล้วพอยาวแล้วพอยาวเมื่อปะขี้นอดแล้วแล้วสายฟ้าปะ ตะกี้จะจอยหนึง ดีแต่อันว่าหูดังบ่วีขึ้นเลยเนาะจุดขี้เหงื่อบ่เปิดฝาบ่ฝาพ่งถึกบ่
โอ้โห
บ่ฮู้จังได๋เจ้าของสาวเบิ่งคลิปอยู่เบิ่งแน่ผมกับไผใหม่โอ้ย
แต่มัน
ติแต่ใหม่บ่หัวโลนคือบ่ยาวเห็นบ่บ่ยาวหัวโลนนะ ฮะเห็นบ่บ่ยาว
อย่าว่าให้เรา
เอาบ่ยาวเราบวชได้
เราไปบวช
หืม
เราบวช
เดี๋ยวเราบวชน้ำอ้ายเรา
เมื่อนี้ได้เราสิมา
แม่นบ่
แม่น
เราโทรมาบ่
บอก
แล้วจะคู่
บ่สร้างว่า
เขาสั่งบ่ คิดฮอดเราบ่
บ่สร้าง ว่า
คิดฮอดเราบ่บ่ยาว เด้พ่อยาว
บ่แม่น
<laughs>
เจ้า
กินฮอดพ่อบ่ยาวก็เบิ่งบ่พ่อยาวแล้วท่ะ เออเราไปเวียกแล้วว่าอ้ายเราเสียกันแล้วก็แล้วก็มา แล้วก็มาเลย
ทำไมเหี่ยวเก่งทำไม
แช่บ่ยาวแก
อยากเอาแฮนได้กินซีมือแล้วเจ้านะ
อู้ได้กินเรื่อยๆตะกี้นะบ่ยาวนะเพชรอย่าง สีมือบ่ยาวนะเพชรอย่างเดียว เออขึ้นเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ แผ่นชุดท้าย ไปเลย จะทางครับ ได้เรียบร้อย
โอ้ยได้ผ้าบ่คนตอบก็ โอ้ย เอาไฟลงเด้อไฟลงเด้อบาดนี้เด้อ ลูกไฟลงเจ้ารถมานี่ เออ จากทางลงไฟโดดได้
ยิ้มเลยเนาะจะถ่ายเนาะโอ้มันดีใจมันได้ของหน้ายิ้มเลยเนาะ
ตัดออกได้เนาะ
โดดลงมาแม่เขาจะโดดได้นะ
โอ้ย ไฟโดด ลิ้นมังงอตะกี้พวกไปไปปุ่น
ใหญ่คักไอเดียของน้ำแล้วเนาะ
เอาทาง ไปรถเหาะไปรถ
ใหญ่ทนเลย
โอ้ยไปจัดคอยเป็นช่างแล้ว
พ่วงคักเนาะจ้ะ
กว้างคัก แล้วตีงกาเลยบาทนี่
น่าว่าเขายังเพาะได้แหละ ห้าก็ข้อนี่เลย
ใหญ่
จบจากนี้ไปทางไหนต่อไปแต่วน
ยังบ่ฮู้ ว่าสิไปทางใด
บ่ได้เข้าไปหาประตูค่ำบ่
บ่ไปแล้วเมื่อวานนี่
ไปแล้วบ่
ไป
ไปแวะดินน้ำเหล้าอยู่มือวันก่อนน่ะ
แล้ว ไปแล้วเมื่อวานไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นทาสี
เออก็มีแต่ติดบานครับภาษีแน่เนาะ
ทาสีแล้วแล้วคือสิเก็บสีแล้วมื้อนี้
โอ
ทาง้เบิ่งมื้อนี้สิเก็บงานแล้วได้ติดบาน
ก็จะได้แล้วเนาะนะครับ
แม่นก็สิแล้วแล้วทางนั้นก็ อย่าเลย
ยังไงดีเนาะ
ตาตูนเจ้าข่อยเฮ็ดเลยตาตูนเจ้านะ
ไปบัดนี้มีแต่สิเมื่อป้าได้บัดนี้เด้อ
ไปเถอะ
ว่าจะไปเรียกป้าก่อนเด้อ
บ่
บ่อีก
ไปมากก็อย่าให้อยู่ค่ำ พอแซนน่ะอยู่ค่ำน้ำรัดเจ้าไล่อยู่แต่ข่อยอยู่ค่ำบ่ไล่วะ
จะว่าเลยบ่ได้จะว่าเลย
หน่อยก็ให้เราเมื่อแล้วถ้าชุกกับ ชาบุญว่ากับ
บ่ ว่า ให้แล้วว่าฮะเราสิอยู่ค่ำเฮาสิสูบน้ำบ่ได้
โดนน้ำก็ยังบ่ได้สูบคือว่าเจ้าก็ยังบ่ได้ผิดข่อยก็ยังบ่ได้ผิดสัญญาเจ้า
เออเจ้ายังไม่ได้สูบน้ำบ่
เจ้านอนตื่นช่วยโพดผู้ชุกเช้า
เออ
บ่ได้จะว่า
ยังได้อยู่ตอนนี้ยังสูบได้อยู่
น้ำก็ยังบ่ได้สูบ
เออจังหน่อยพุ่นแล้วลองแล้วมาทำน้องน้ำพิงบ่4 โมงไปได้กลับไปนอนจากเนาะ
โอ้ยกลับ4 โมงกลับก่อน3
กลับก่อน 4 โมง
โมง <laughs> กลับเบอร์4 โมงว่าด้านผู้ลูกตาเขียวใช่
บ่ได้แล้วเนาะ
ลูกข่อยยังว่าเก่งก็ลูกเห็นบ่ไอ้เห็นอ้ายนี่เถื่อไอ้นุ่นน่ะไปขี้เดียดรถเราเองนู่นละ
เก่งเลยฉลาดได้เรียนหนังสือก็เก่งเลยนะ
โอ้เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่พาเพิ่นไปสวนน้ำเมื่อคืนนี่เพิ่นอยากไปเองบัดพาไปแล้วบัดขากลับมาบัด ห้างนั่งอยู่นอกก็ห้างโอ้ยว่า
น้องพิงก็อยากไปอยู่แต่บ่อยากเพิ่นไปมันอากาศเปลี่ยน อย่าเพิ่นบ่สำบาย
แม่นมัน แม่น
โอ้คนก็ยังเที่ยวคือเก่าเนาะสวนน้ำเนาะ
แม่น
ไปจนถึงเริ่มแล้วค่อยไป
สวนน้ำใหม่แล้วมันเปิดใหม่
แต่ว่ามีคนปานใดนะมันเป็นบางมื้อ
มันอากาศเย็น
มันเป็นบางมื้อนะจ๊ะบุญ
อากาศเย็นแต่เพิ่นบ่อยากให้ลูกเต้าไปดินเด้
น้ำมาสูบเช้านี่เล่
เพิ่นไปเอาคืนนี่ก็โอ้ยห้างแตก
เล่เล่เอามาลืม
โอ้ย
อาจารย์จะชอบพ่อยาวลูกให้พ่อยาวเฮ็ดเวียกเลยกินข้าวแล้วค่ะ
เล่เล่
จักสิจังได
เนาะ
บอกฟังเลยอยู่
โอ้ย
เจ้าอยู่แล้วผมบ่ได้ไปไงดอกนั่นน่ะ
ใส่แผ่นนี่ก็จบได้เนาะ
เลย
เจ้าบอกฟังแต่
แล้วละ
เออได้ตามก็ได้ดอกแตงน่ะ
ตั้งชุดกินเจ้าก็ไป
เพราะยามมันบ่แซ่บนะ
คัดแต่ว่าแซนตำแตงกินบานนี่ที่ได้สมบูรณ์บ่อยากเฮ็ดฉันเฮ็ดแต่ติดเดี๋ยวสิติดใจ ได้บ่เฮ็ดจะให้แกงหน่อไม้หยังก็บ่มีแต่หน่อไม้เฮ็ดบ่เป็นได้ว่ะ เหลืออีกแผ่นหนึง
โอ้แล้วถ้าเนื้อข้าวแกงบ่ได้ใช้ยานางได้สมุนได้น้ำใช้ติงลิงก็ได้
แกงมาได้
แกงธรรมดานี่แบบ
แกง
แกงแบบแกงจืด
แกะ เออ
บ่มียานางใส่ เพื่ออะไร
ของเฮาบัดบ่เคยเนาะ
ก็ ไหลออกใหม่
เหลืออีกแผ่นหนึงบาดนี้
เดี๋ยว มันเป็นหลบแรงคุณว่า ก็เป็นบ่ายจักโมงกินข้าวละ
แล้วเมื่อยก็พักผ่อนก่อนกินข้าวกินน้ำก่อน ไปสิใส่นี่อีกเนาะ
ได้ก็แล้วแล้วมันห้ามไว้ก็บ่พัก
<laughs> สิดึงไว้ก็บ่อยู่
ปัญหาแต่โบกกะกันคอยอยู่หันเบิด มื้อแรงนี่ถือรอบบาลี่มาแล้วถือว่าห่วยว่าเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่ว่าเจ้าอันไว้
อยู่ในเด้โบกสบาย
ห่มอีกแล้วเนาะ โบกอะมันมีนั่นใดมีหลังคาอย่างเรียบร้อยได้ ว้า ตื่นเด้ นี่ก็เนาะ ขึ้นไป ยังสาบยังอีก นี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วว่าเนาะสาวสุกเก็บออกไปได้ก็ได้เนาะบ่ทางเนาะโต๊ะเตะเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังได้บัดนี้เนาะ โต๊ะ ไปนั่งนั่งคนเลยก็ได้ เป็น สาบยังเย็นจะช่วยบาดนี่ อ่ะสาวสุกอ่ะ เรียบร้อย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำเป็นน้ำใส่ กระตังอนาคตน้องคน เดินท่อเดินยางมาเฮ็ดก่อแท่งน้ำ อ่างไว้ก็ได้เนาะ หรือว่าใหญ่กว้าง สบาย แบบนี้ ก็จบ
ได้เดือนแล้ว
เจอแล้วบัดนี้ จับน็อตพักบนยัง มีช่วงพักเที่ยงพอดีกินข้าวกินน้ำ แล้วก็จังว่ากันทางสาวสุก สิเมื่อนำหรือว่าจังใดเนาะ เฮ็ดหยังชูพวกกินบัดนี้ ว่าสาธุ มีหยังรอบเที่ยงนั่น ไปกินข้าวแล้วเราอ่ะ ไปสิ ไข่กันเนาะ เพอนี่บ่ได้แล้วนี่ มายังนั่นอยู่ หอยใบเพิ่นก่อน แมวนี่ก็ตั้งแต่ตัวน้อยๆวันนี้มันไง ใครยังมีผ่าตางอ้อมเนาะถ้าบ่มีผ่าตางอ้อมนี่ป้าอากาศนี่เย็นไม่ง่ายแล้วนี่ อ๋อไปพี่น้องเลย โอ้ อยู่ของกินทั้งน้องๆเพิ่น เย็นจ่วยๆใครดอกบาดนี้มองนั่งกินข้าวกินน้ำก็มี โต๊ะเนาะได้นั่งดิน ยังไปนั่งอยู่ห่มต้นข้อก็ได้ สบาย หิวข้าวแล้วเราอะ สิแต่ยังให้ผัวกินมาเลย
อ๋อ
ทอดไข่บ่ นี่น่ะนั่นได้เนาะ แกะแล้ว อยู่เราจะหาขึ้นอย่างเมื่อ สิเมื่อแวดนะบอกว่าเฒ่าไว้เลี้ยงให้ดอกงัวจักตัวก็งัวเจ้านะ
สองโต
งัวสองตัว
โดย
อ๋องัวซื้อบ่คือว่างัวพ่อแม่เพิ่นปันให้
ชื่อเอา
ซื้อเอา
โดย เฮ็ดงานอันนี้ก็คือ
แล้วแบบพอสร้างรับงานอย่างนั้นก็ได้เงินเอาไปซื้อเอา
โดย
ชื่อได้จักปีละงัว
2 ปี 3 ปีเลย
2-3 ปีได้ ชื่อตั้งแต่น้อยๆเพิ่นบ่ ตัวเท่าไรซื้อตะกี้
3 ล้าน
ตัวละ3 ล้าน
โดย
เดี๋ยวจะขายวันนี้จะสิได้อยู่บ่ตัวละ3 ล้านงัวถึกเลยเดี๋ยวนี้ มัน
ตัวน้อยอัน ชื่น3 ล้าน
โอ้
มาหมดเลย ซื้อ มาหมดสองโต
เลย สองตัวละ3 ล้านนึกว่าตัวหนึ่ง
ลงและ3 ล้าน
ตัวหนึ่ง3 ล้าน สองตัวก็6 ล้าน อ๋อตะกี้พอสร้างเราเห็นงานแบบนี้แล้วก็หาซื้อไว้ เนาะพอได้ ซื้อซอย หาสันให้เราหากินข้าวกินน้ำก่อนหรือว่าจังใดก็จังว่ากัน เนาะ หาแต่งข้าวแต่งน้ำให้เรากินแล้วเราว่าหิวข้าวแล้วเราอะ อีหยังนั่นน่ะดำๆนะ ดำๆคือหยัง
อันนี้อัน ชิ้นทอดอันนี้ ทอดมา หาคนได้ไข่
อืม ชิ้นทอด
ชิ้นทอดอัน
เดี๋ยวบ่ได้พึ่งไว้มันเนดอัพอยู่ข้างในอะเนาะ
อืม
เลยกล้องได้ใส่สุกมีหยังในกล่องนี่ มีหยังกินบ่ มีหยังมาพักบ่
ผัก
โอ้
ผักแตง นั่นก่อน
ผักนางเดิดแกงใส่หอยดอกเนาะผักนางเดิด
ผักบุ้ง
อืม
ผักอันนี้ นางเลิศ
บุ อ๋อ เนี่ย เอาขึ้นใส่นั่นอีกแผ่นหนึ่งก็แล้วแล้ววะ
จะน้อยกินข้าวกินยังไงผักพาไหนมันแล้วโบ๊ก
อืม หมวยเราพักเลยบ่ให้เราโบกเลย <laughs> ให้สบู่ต้มแกงไม้ชูกินหั่นล่ะอิหยังก็บ่มีไผสิแกงจังใด แกงที่มั่วซั่วบ่ได้เมาพอดีเนาะบ่เคยแกงสบู่นะ อืม เจ็กน้ำเกาะน้ำก้อน โอ้ มะขาม โอ้ยแจ่วมะขามกะ แต่แสบท้องแท้ อืม มีมะนาวบ่ ตำใส่มีมะนาวเลือกเนาะ ตำแตงแล้ววะ ตำแบบบ่มีส้มมาบ่แซ่บแล้วเนาะสาวสุกเนาะ อ๋อไว้พี่น้องเอ้ยแล้วจังว่ากันสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอนำดาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อเนาะ เราถามเบิ่งน้ำกันพอสร้าง สำหรับเพื่อนของน้องเพิ่นหรือว่าของน้ำหรือว่าใกล้สิสมบูรณ์แล้วเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปก่อนขอกล่าวว่าสบายดี